เอง
อะไร
มาจากไหนอะ
พาเพื่อนไปซื้อรถมาแล้ววันนี้
โทรมาทั้งวัน นึกไม่โทรบอกมั่งว่าไปไหน
เออ มันชวนเราไปเลยไปซื้อรถ
เป็นไงซื้อไหมอะ
มันจะได้ซื้อ มีปัญหาแต่ก่อน เออ เองเลยนะ เพื่อนเรา มันจะถึงวันเกิดเมียมันแล้วนะ เออ ถึงมันชวนเราไปซื้อรถ เมียมันอยากได้รถบิ๊กไบค์ เออ ถึงชวนเราไปซื้อ กะว่าเซอร์ไพรส์เมียเห็นไหม เออ พอไปถึงถามว่าราคาเท่าใด คันหนึ่ง 4-5 แสนหนึ่งไงรถบิ๊กไบค์อัน เออ มันพาตังค์ไปไม่พอเลย เออ พอตังค์ไปไม่พอ ถึงทีนี้พนักงานว่า ถ้าอย่างนั้นลูกค้าก็ดาวน์ก็ได้นะ วางเงินดาวน์สัก 30% เออ เพื่อนเรามันก็โอเค เห็นไหม เออ ดาวน์ก็ดาวน์ว่าตังค์ไม่พอ เห็นไหม ก็ตกลงทำท่าวางเงินดาวน์นี่ ลูกค้าวางเงินดาวน์เสร็จแล้วต้องจ่ายคนค้ำกันนะ จังหวะ เราทนไม่ได้แล้วเลย เรื่องมากขนาดนี้ใช่ไหม เรายกขึ้นทันที ร้านนี้ไม่ซื้อก็ได้ เอาเปรียบผู้บริโภค ไปซื้อร้านอื่นเพื่อน ไปซื้อร้านอื่นเพื่อน เออ พนักงานถามเราทีนี้ว่าเอาเปรียบผู้บริโภคพรือใช่ไหม เราบอกว่า มึงขายรถ รถมึงคันหนึ่ง 4-5 แสน แต่มึงต้องจ่ายคนค้ำ แต่มึงไม่ให้ค่าตังค์มากันนะ แต่มึงไม่ให้ค่าตังค์มากันนะ ค้ำกันตายเลย เอ็งคิดเลย ถ้าว่าไปจอดยืนค้ำ ว่ากี่ได้กลับบ้าน ยืนค้ำรถอยู่ เออ เอาไหม รถคัน 4-5 แสน ไม่ให้ค่าตังค์เลย ว่าวันนี้ไม่ต้องซื้อ กลับบ้านเพื่อน ไปหาร้านใหม่แล้ว เออ อันนี้กลับมาเลย ถึงว่าตอนเช้าไปหาร้านใหม่แล้ว จะจ่ายคนค้ำแล้วหวด จะจ่ายคนค้ำแล้วหวด เออ รถคัน 4-5 แสน จ่ายคนค้ำ แล้วมันให้ค่าตังค์มาสักอันหนึ่งมันตีเพื่อเองวะ อันกี่บาทค่าตังค์ เออ 4-5 แสน ค่าตังค์ไม่เต็มไม้ จ่ายคนค้ำมาไหม